เผยรีเทิร์นรักอายุห่าง 10 ปีแล้ว เผยบ้านที่น่านของเชอรี่เข็มอัปสร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกดังที่แฟนละครคิดถึงมาก อย่างเชอรี่เข็มอัปสร ปัจจุบันอายุ 42 ปี เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2523 เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย ผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องสตางค์ในปี 2543 และผู้เข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 13 ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องกระทิง ในปี 2559 ก่อนหน้านี้สาวเชอรี่ได้ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานถึง 8 ปี แต่ในปีนี้แฟนๆเตรียมดูละครของเธออีกครั้ง เพราะเชอรี่ตัดสินใจรับงานละครกับทางช่องน้อยสี และล่าสุดเชอรี่ได้ไปออกรายการดัง และได้อัปเดตเกี่ยวกับชีวิต และได้เผยเกี่ยวกับเรื่องสถานะหัวใจในตอนนี้ โดยเธอได้เล่าว่าหัวใจตอนนี้ก็ไม่มีใคร มีคนมาจีบ แต่ตอนนี้กำลังคัดเลือกอยู่ ตอนแรกเหมือนจะมีสเปคชัดเจน แต่ตอนนี้ชอบคนที่เป็นตัวจริง ไม่ใช่ตัวปลอม ไม่ชอบคนที่ปลอม เราชอบคนที่เคารพตัวเอง นับถือตัวเอง และเคารพคนอื่นด้วย ตอนนี้โสดแต่ก็ไม่เหงา มีน้องๆเด็กๆที่บ้าน กับความรักครั้งก่อนที่เลิกกันไป เขายังเป็นพี่ที่น่ารักมากๆสำหรับเราเสมอ รู้จักกันมา 15-16 ปี แม้ว่าเราจะไปกันไม่ได้ในฐานะคนรัก แต่ก็ยังมีความปรารถนาดีต่อกัน พ่อกับแม่เขาก็เอ็นดูเราเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง เราก็รู้สึกโชคดี คุยกันได้หลายเรื่อง ณ วันนี้ไม่รู้เรื่องรีเทิร์น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านที่น่านของสาวเชอรี่ ที่หลายคนรู้ๆกันอยู่ว่านางเอกสาวเชอรี่เป็นคนที่รักและชื่นชอบการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเป็นอย่างมาก เมื่อมีเวลาว่าง สาวเชอรี่จึงเก็บกระเป๋าหลบตึกสูงเสียดฟ้าในเมืองใหญ่ ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่บ้านของคุณพ่อที่จังหวัดน่าน เนื่องจากสาวเชอรี่เป็นทายาทของผู้ที่สืบทอดเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครน่าน โดยมีต้นตระกูลมาจากฝ่ายคุณตาคุณยาย ซึ่งทริปนี้สาวเชอรี่ดูแฮปปี้มาก เธอใส่ชุดผ้าฝ้ายพื้นเมือง สะพายกระเป๋าย่าม เดินเล่นในสวน ตัดกิ่งไม้ เก็บดอกไม้ เรียกได้ว่าพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ใช้ชีวิต slow life อย่างแท้จริง ทั้งนี้ปี 2562 เชอรี่ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจในด้านสิ่งแวดล้อม และเริ่มต้นโครงการใหม่ด้านสิ่งแวดล้อม กับครูลูกกอล์ฟและกลุ่มเพื่อนๆ ที่มีอุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการ Little Big Green ภายใต้แนวคิด As Green as You Can เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน และแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ดี